สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับนุกกับกวางเช่นเคยนะคะ ในรายการ Joodsoodyod ยกสาม special ค่ะ
ว้าว นี่เป็นไง
แน่นอนพวกเราสองคนก็ต้องมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ
ค่ะ
ก็
ก็
แล้วแต่ว่าโปรดิวเซอร์เขาจะจัดอะไรมาให้เรานะคะ <laughs> อ่าวันนี้บอกเลยว่าสาระแน่นมาก
อ่ะ ค่ะแน่นมาก
แน่นจริงอะไรจริงแน่นเหมือน
ใช่
แน่นเหมือนนมกวางเลยอะเออ
โอ้ ย นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่
แน่นมากนะวันเนี้ย
จ้าแน่นจ้าแน่นทั้งตัวเลยตอนนี้ <laughs> นะคะ เป็นเรื่องราวที่เราเอ่อใส่ใจค่ะ บางทีเราอาจจะใส่ใจสิ่งรอบๆตัวมากจนเกินไปแต่วันนี้เนี่ยเราอยากให้คุณใส่ใจในเรื่องของอารมณ์นิดนึง
แล้วยังไง อารมณ์
เพื่อ
เพื่อเราจะได้อารมณ์ไม่เสีย
ถูกต้องเพิ่มดีกรีความเร่าร้อน
อารมณ์ร้อนนี่ดีกีจะเล่าร้อนป่ะ
ไม่ไม่ถ้ามันอารมณ์ร้อนมันจะหงุดหงิดมันจะไม่อยากทำอะไรมันจะ
จะเวียง
ใช่มันจะเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงอย่างเดียว
เวียงมันออกไป
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาใส่ใจอารมณ์
เหวียงจูบอ่ะ
เหวี่ยงจูบจูบแบบเร่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
เออเหวี่ยงนม
เหวี่ยงนมใส่มันก็ไม่ใช่ถ้าอารมณ์นั้นก็คือจะไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้นแหละเออ
เออ ถ้าอารมณ์นั้นไม่ไม่ก็เป็นอารมณ์เร่าร้อนไง
อืมแต่ว่าต้องต้องใส่ใจอารมณ์ไงเออใส่ใจอารมณ์เพราะเขาบอกว่ามีผลสำรวจมาค่ะนะคะว่าผู้ชายที่แต่งงานแล้วเนี่ยจะมีความสุขมากถึง
ไม่ใช่ เออ อะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
จริงเหรอ
เออเขาบอกอย่างนี้นะ
ผู้ชายแต่งงานแล้วเหรอ
นะผลสำรวจจากแพทย์ชาวออสเตรเลีย
จริงอ่ะนี่ผู้ชายสองคนนี้นั่งใส่หน้าอยู่
หรอ
ผมไม่อยากแต่งงาน
จริงหรอ หรือว่าเขาไม่ใช่ผู้ชาย
ผู้หญิงบอกว่าอยู่ราวๆห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าการแต่งงานเนี่ยคือผู้ชาย
มีความสุขเหรอ
มี
ใช่เหรอ
ไม่มันอาจจะเป็น
แค่เฉพาะประเทศนั้นเปล่า อันนี้เขาบอกว่าเป็นผล
ใช่เพราะว่าอันนี้ของออสเตรเลีย
สำรวจจากออสเตรเลียไงอ๋อเพราะว่าผู้ชายออสเตรเลียเขารักเดียวใจเดียว
อืม อืม
เออเขาพอเขา
ก็แล้วแล้วคืออะไรแล้วคือผู้ชายไทยล่ะ
อยากจะมีชีวิตมีครอบครัวเขาก็เลยมีความสุข
เขาก็แต่งงานใช่ไหม
แต่ว่าผู้ชายไทยคงไม่ใช่ป่ะ
ผู้ชายไทยก็ขอ
ไม่อยากแต่งไง
ขอดูกันไปก่อนก่อน
อ๋อแต่งแล้วเป็นไงอ่ะ
ขอดูไปก่อน
มีความสุขป่ะ
มีความสุขร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
มี
สองร้อยเงี้ย
โอ้ ย พูดผิด พูดโกหกไอ้ฟ้าผ่า
อ่ะมาดูกันค่ะเขาบอกว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานมาจากขีดความสามารถในการมี sex ที่มากกว่าชายโสดเขาก็เลยมีความสุขไงอันนี้เนี่ยตอนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือแต่งงานแล้ว
ใช่
ขีดการมี sex มากกว่าชายโสดจริงเหรอ
เขาอ่ะลองมาฟังกันดู
ชายโสดนี่น่าจะน่าจะตรงตรงนี้แต่งงานแล้วตรงนี้ชายชายโสดว่าไงคะ จริงป่ะ
ไม่ลองลองลองมาดูลองฟังก่อนเขาบอกว่าเนื่องจากความสัมพันธ์บนเตียงนอนนั้นค่ะมันจะก่อตัวเป็นความรัก
อ่ะอ่ะ อ่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ความใคร่
อืม
ถ้าเกิดเรามีความแต่งงานเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อันนี้คือภรรยาของเราแล้วก็จะแบบว่าเน้นเน้นแน่นแน่นโอ้โหนี่คือของเราแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ที่แบบว่าเอ้ยแต่งงานแล้วเดี๋ยวไปกินข้างนอกก่อนที่บ้านกินเมื่อไหร่ก็ได้เก็บไว้ก่อนมีปะ
เออแต่อันนี้อันนี้มันอาจจะ
อันนี้เนี่ยพยักหน้าแปลว่าอะไรอะค่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันอาจจะเป็นเหมือนแบบเริ่มต้นของการแต่งงานกันแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าเราเป็นเจ้าของเขาเราก็อยากที่จะมีความสุขกับเขาให้มากกว่าเดิมแบบเอออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นแบบหญิงไทยใจไทยบางทีก็ก่อนแต่งงานก็ยังไม่ได้มีอะไรกันอาจจะมีจุ๊บมีนู่นมีนี่
ค่ะ อืม มีเหรอสมัยนี้
ก็พูดให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยพอได้แต่งงานกันเขาก็จะรู้สึกแบบ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยรักต้องแบบเออคนนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่านั่นแหละนะคะมันก็จะเป็นผลที่ทำให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งของพวกคาสโนวีคาสโนวาทั้งหลายนะคะที่
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานอะไรพวกนี้เนี่ยก็ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะโอเค happy นู่นนี่นั่นแต่คุณรู้หรือไม่ว่าคุณก็อาจจะมีความเสี่ยงไงต่อโรคต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อหรือว่าโรคอะไรต่างๆถูกต้องเต็มที่ไม่ได้
อืม ค่ะ ก็เลยเหมือน ก็เลยเหมือนเต็มที่ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีอะไรกับคนที่รัก
ใช่
นะ
ใช่เขาอาจจะมีแบบ
คนที่เราแต่งงานด้วยก็แบบว่า
one night stand แต่ว่าก็ไม่รู้อีกว่าผู้หญิงคนนี้ผ่านมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่
ก็เลยก็คือเรียกว่าความสุขไม่เต็มที่ไม่เหมือนคนที่แบบว่าอยู่ที่บ้าน
ใช่ เขาก็เลยสำรวจออกมาแบบนี
อื้ ม
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็ นอกเหนือจากที่เราได้บอกกันมาเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะคะก็
ค่ะ
เขาบอกว่ามันมีข้อเท็จจริงนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกว่าผู้ชายครึ่งค่อนโลกให้ความสัมพันธ์ในเรื่องของขนาด ความอึดลีลารวมไปถึงบรรยากาศแต่นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายที่หลายคนมองข้ามเพราะว่าโฟกัสไปที่
ลีลา อืม ค่ะ ที่
ความสุข
ความสุขสมใจหรือว่าแอบหวังให้คู่นอนเนี่ยนะคะปลื้มปริ่มไปกับความสุดยอดถูกดีไซน์อย่างดิบดีของคุณนั่นเองนะ
อืม ปลื้ม ค่ะเออนั่นแหละ
อ่ะต่อไปนะคะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชายนะคะสามารถแต่งเติมเสริมความสุขให้กับคนรักของเราได้นะคะ
ค่ะ
ด้วยการไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะซึ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันอาจจะบั่นทอนจิตใจหรือว่าบั่นทอนอารมณ์นะคะเพียงเพราะว่าเราไปเผลอทำบางเรื่องที่แบบว่าเขาไม่ชอบขึ้นมาหรือปัญหาในตัวของผู้หญิงเองก็มีอยู่แล้วแต่ลองมาดูกันว่าหนุ่มๆเนี่ยนะคะนักรักทั้งหลายจะเคยใส่ใจเรื่องแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงอะไรอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ
อย่างเช่นนะคะเริ่มบทรักเร่าร้อนเกินควร
อืม
ทำไมอ่ะเร่าร้อนเกินควรก็ไม่ได้หรอเราชอบนะ
เอ้ยก็ทนุถนอมเขานิดนึงทนุถนอมเขาก่อนเบาๆ
ฟินอ่ะ ฮะห้ามเร่าร้อนจะเกินไปอย่างเงี้ยหรอ
ค่ะเขาบอกว่าสร้างอารมณ์กันนิดนึงก็ได้เออบางบางครั้งเนี่ยคือก็ร้อนแรงเกินไปเกินแบบว่า
ค่ะ ค่อยๆบิวเอาเอาเอาแบบว่าช้าๆช้าๆหน่อย
เออนิดนึงนิดนึงอย่าเพิ่งกอดรัดฟัดเหวี่ยงขยำจนเสื้อผ้า
ค่ะ
พังฉีกออกมาอะไรขนาดนั้นแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ย
บางทีผู้ ผู้ชายรุนแรงลืมตัวลืมตัว
เออ เออมันดูแบบว่าน่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเอ่อที่ผ่านผ่านมาของแต่ละคนเนี่ยเขามี
อืม
sex กันแบบไหนสมมติว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็น
ค่ะ
sex ที่แบบร้อนแรงแต่อีกคนนึงก็เป็น sex แบบนุ่มนวลแล้วเราไปร้อนแรงใส่เขาว่าเขาอาจจะตกใจหัวใจวายได้ว่าแบบเฮ้ย
ผู้หญิงอาจจะหนีเลยก็ได้แต่ถ้าสมมติว่ามันแบบว่าไปในแนวทางเดียวกันก็คือให้ดูปฏิกิริยาเขาก่อนว่าผู้หญิงดูไปแนวทางไหนชอบแบบไหนถ้าเกิดผู้หญิงก็ชอบแบบว่ารุนแรงเหมือนกันก็จัดเต็มไปค่ะ
เออ กลัวอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ อืมเรารู้ว่าคุณมีความคิดพอนี่นะคะอ่ะ
ค่ะ ต่อไป
หนวดเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออ่านข้ามตรงนี้ไปดิขาโหดกระชากกระดุมเสื้อแบรนด์เนมของเธอลอยริ้วโกรธนะคะเสื้อแบรนด์เนมฉันซื้อมาแพงอย่างนี้
เออ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่
อ๋อ
เออเปลี่ยนเป็นเพชรจะได้ไม่ต้องมีการฉีกขาดเกิดขึ้นเออนะคะแล้วก็คิดว่าการไว้หนวดเคราทำเธอสยิว
เออ อ่ะ สิวปะวะ
อ่ะเป็นไงคะ
สิวปะวะ
ถู เสียวอยู่ใช่ไหมคะ
เสียวฮะเคยเอามาใส่ใส่ตัวเองเหรอถึงรู้ว่าเสียวอ่ะเขาบอกเหรอเขาบอกเหรอ
เขา เออ อืม
เฮ้ยเร็วดิอยากรู้เขาบอกปะ
ไม่ใช่เขาบอกว่ากลุ่มกลุ่มที่บอกว่าใช้หนวดเคราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีความสิวเกิดขึ้นใช่ไหมแต่มันก็จะมีบาง
มันเจ็บป่ะ
มันก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่หยีไม่ได้แบบว่ายินยอม
ไม่ได้หยีแต่ว่าเจ็บ
ถ้ามันเป็นตอตอเนี่ยมันเจ็บแต่ถ้ามันไว้ยาวๆเนี่ยบางทีมันก็จะแบบว่าเออรู้สึกแบบ
เออ เคยโดนเหรอ
จักรจี้จักรจี้เดี๋ยวก็ย้อนกลับไปก่อน
เสียวปะเสียวปะ เสียวเสียวปะ
มันนานมากแล้วจำไม่ค่อยได้แล้วเออ
เออละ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 
นะนะคะก็เลยจะบอกว่าให้ดูให้ดีๆค่ะนะคะว่าหนวดของคุณเนี่ยมันเป็นในทิศทางทิศทางไหนถ้ามันไปโกนมาหรือมันอะไรมันจะเป็นตอตอมันจะเจ็บแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะ อืม
ไว้ยาวๆเหมือนขนรักแร้เขาไว้กันอะ
ให้นุ่มๆฟูๆก็โอเค
เออเออ อันนั้นมันก็จะโอเคมันก็จะนุ่ม
แต่ว่า ผู้หญิงน่าจะชอบแบบอะไรที่เกลี้ยงเกลามากกว่าก็เป็นแบบ
ๆก็แล้วแต่บางคนชอบเซอร์เซอร์ไงเซอร์เซอร์มีเขาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เออเออแต่ก็ถ้าดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามันแข็งแข็ง แข็งแข็งเป็นตอตอก็ไปโกนไซเรียบร้อยก่อนจะมีอะไรมันจะได้แบบว่า
ใช่ใช่
smooth สมบูรณ์แบบ
ถูกต้องค่ะ
นะจ๊ะอ่ะ
หรือ oral sex
การ oral sex แบบ
โรแมนติก
ที่ไม่โรแมนติกก็คือ
อืมไม่โรแมนติกเหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าการใช้ปากทำรักประโลม
อืม
จุ๊บ
ดูด
เลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บวบบวบ
คือเขาบอกว่าในส่วนนั้นของฝ่ายหญิงนะคะซึ่งมีสารหล่อลื่น
อืม อ
หลั่งออกืมาอย่างต่อเนื่องเราควรจะปล่อยให้การใช้ปากจบตรงนั้นอย่าขยับจากน้องสาวเธอแล้วมาประกบจูบปากเธออีกทีหนึ่งที่มันจะอาจจะดูไม่ค่อยน่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะคะในแง่แบบว่า
ม จริงค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นของเราก็แล้วแต่แต่บางทีเราก็อ้าวขึ้นมาอ้าว
เอ อ ยังไง
<laughs> เราก็ไม่ได้อยากจะรังเกียจอะไรหรอก
เธอเหมือนกันนะคะคุณผู้ชายเมื่อถึงจุดสุดยอด ในปากฝ่ายหญิงก็คงไม่อยากจะจูบเธอทันทีถูกปะ
อืม
ใช่ไหมสมมติว่าผู้หญิงทำให้อยู่เสร็จในปากมันจะมาจูบเธอไหมอ่ะ
อืม เออมันก็แล้วแต่บางทีมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องน่ารังเกียจเราไม่ได้บอกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องน่ารังเกียจแต่เราก็คิดว่ามันควรน่าจะมี
เออ จ้า
การทางเหมาะสมมากกว่านี้
อย่าทันอย่าในทันทีควรจะเว้น timing สักนิดนึงนะจ๊ะ
อืมเออ เออเว้น timing ให้หน่อยเว้นแบบเออ
เออ
อาจจะไปจุ๊บแขนจุ๊บอะไรก่อนแล้วค่อยเลื้อยขึ้นมาอะไรเงี้ย
อีกอันหนึ่งนะคะเขาบอกว่าอาการคันทำหมดสนุกก็คือสาเหตุหนึ่งที่ส่งให้จังหวะร่วมรักของคุณกระท่อนกระแท่นก็คือ
อืม ค่ะ
มือฝ่ายหญิงไปก็คืออาจจะคันบริเวณช่องคลอด
เออกำลังจูบๆอยู่แล้วก็คัน
ทำให้อารมณ์รักถูกบั่นทอนนะคะอ่าอันนี้ก็ต้องแก้ไขถูกวิธี
เออ อาจจะแบบว่าเสียอารมณ์ไง
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกของการใช้เลือกใช้ถุงยาง บางทีผู้หญิงแพ้อาจจะมีสารหรือว่าฤทธิ์อะไรที่มัน
อืมผ้าอนามัยก็ได้
เออหลายๆสิ่งหลายอย่าง
หรือว่าจะเป็นผ้าอนามัยหรือจะเป็นอ่า
จ้ะบางคนก็แพ้สารคัดหลั่งของผู้ชายก็มี
อื
อืมนะจ๊ะ
มนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่ามีอาการคันๆอะไรพวกนี้เนี่ยจะแนะนำนิดนึง เพราะว่ามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยของผู้หญิงเขาก็ช่วยได้เมื่อคุณเป็นตกขาว
ค่ะ
เมื่อคุณคันอะไรต่างๆเนี่ยค่ะนะคะ หรือว่าคุณไม่รู้สึกสดชื่น ไม่รู้สึกกระปี้กระเป๋านะคะ ต่างๆ นี่เลยตัวนี้ค่ะ
จัดไป
ซันคลาร่าค่ะ นี่เขาบอกว่าเรามีสติกเกอร์กันปลอมด้วยนะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เราขายดีนะ
อืม
นี่แล้วเราก็จะมีสติกเกอร์กันปลอมให้ ต้องดูอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นแบบว่าสะท้อนแสงแล้วก็มีนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้
โอเค
แต่เดี๋ยว
ไลฟ์
เดี๋ยวนี้สติกเกอร์ก็ก็ปลอมได้ก็ปลอมได้
เน็ตเวิร์ก ไม่ มันก็อาจจะปลอมได้แต่ว่ามันไม่เหมือนมากไง
เออ อันนี้เขาทำเยอะเลยนะ
เออ
มีตรงนี้แล้วมีที่นี่ยิงเป็นอะไร เออ เยอะไม่หมดเลย อ๋อ อันนี้ add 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 ไอ
เออ
ดี ป่ะ add add เหมือน add ไลน์
ใช่ อาจจะเป็นแบบลายเพื่อ
จ้า
ซื้อได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะก็อัดแน่นด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะคะ อัดแน่นไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นะคะให้คุณนั้นได้ทานกันแบบว่าช่วยดูแลทุกอย่างเลยทีเดียวแค่ง่ายๆนะว่าตอนเช้าหนึ่งเม็ดตอนคืนหนึ่งเม็ดแค่นี้เองติดกินติดต่อกันไปทุกวันทุกๆทุกทุกวันแค่นี้เองนะแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยตอนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม นะจ๊ะ อ่ะ ใครสนใจสามารถโทรไปสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง การันตีโดยบริษัทไทยเฮลท์นะคะ
ค่ะ
หรือไปซื้อที่วสันต์แล้วก็เซเว่นเอ็กซ์ตร้าค่ะ
เซเว่นเอ็กซ์ตร้านั่นเองค่ะนะคะที่ที่มีร้านขายยานะจ๊ะ เอาล่ะ
อืม
หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าในรายการ
จุดสุดยอดยกสาม special ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
special
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ